สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Ford Ranger Hi-rider ตัวยกสูงโรงงาน รถปี สองพันเก้า Open Cab ห้องโดยสารกว้างขวาง รถมือเดียวออกป้ายแดง รถบ้านลำดับที่หนึ่ง เลขไมล์แท้วิ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ภายในสะอาดใหม่มาก เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ห้องเครื่องเดิม คานเดิม ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก พลิกคว่ำหรือจมน้ำ รถสีเดิมทั้งคัน ไม่เคยทำสี มีกล้องหน้าหลังทันสมัย ภาษีหมด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยางบริดจสโตนปี สองพันยี่สิบสอง ใหม่ทั้งสี่เส้น ขอขายที่ราคา สองแสนเก้าพัน บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก สอง สาม ห้า แปด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The Best Used Car ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ